จริงๆแล้วการสอนแบบ Active Learning หรืออะไรต่างๆเมื่อก่อนครูตั๊ดค่อนข้างที่จะเฉยๆแต่พอเรามาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือเนื้อหาเดิมที่เราสอนมาแล้วปีก่อนหน้านี้เราสอนโจทย์ปัญหาคอรนอครูตั๊ดจำได้แม่นเลยครับโจทย์ปัญหาคอรนอที่ครูตั๊ดสอนปุ๊บเด็กเข้าใจโจทย์หมดวิธีการเด็กเข้าใจทุกอย่างหมดเลยครับแต่คราวนี้พอสุดท้ายเรามาทดสอบเก็บคะแนนสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเรียนไม่สามารถวิธีทำได้โอเคพอในปีต่อมาเนื้อหาเดิมเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์เดิมกลับมาอีกแล้วภาพจำของเรากลับมาอีกแล้วลองใหม่คำว่าลองใหม่ของครูตั๊ดก็คือครูตั๊ดถอดโจทย์ถอดโจทย์ปัญหาเหล่านั้นที่เป็นโจทย์ปัญหาคอรนอครับถอดออกมาเป็นสถานการณ์จริงให้นักเรียนลองกลางสนามแต่ณตอนนั้นคือไม่ได้รู้ว่ามันคือ Active Learning คราวนี้เราก็สอนอยู่ในกลางสนามปกติครับผอ.โจ๊กเดินมาจำได้แม่นเลยผอ.โจ๊กเดินมาหาที่ครูตั๊ดแล้วก็ถามครูตั๊ดว่าครูตั๊ดกำลังสอนอะไรอยู่อ่าตั๊ดบอกอ๋อตั๊ดกำลังสอนเรื่องคอรนออยู่ครับผอ.บอกว่าเอ้าแล้วทำไมถึงมาลงที่สนามตั๊ดก็เล่าแบบนี้แหละครับว่าปีที่แล้วสอนแล้วไม่ประสบความสำเร็จปีนี้ลองปรับเปลี่ยนดูบ้างผอ.โจ๊กโอเคไหนไหนเราป้อนคำถามเด็กแบบไหนครูตั๊ดก็เล่าว่าป้อนแบบนี้ผอ.โจ๊กนั่นแหละตั๊ดสิ่งที่ตั๊ดกำลังทำอยู่นั่นคือ active learning นั่นคือกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขาเองหลังจากนั้นเป็นต้นมามันเป็นเหมือนจุดประกายให้กับเราว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่คือ active learning แล้วพอท้ายชั่วโมงเด็กเข้าใจกระบวนการทั้งหมดโดยที่เด็กเป็นคนเล่าเองหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนื้อหาต่างๆจะพยายามถอดโจทย์ปัญหาที่เป็นข้อความออกมาเป็นสถานการณ์จริงแล้วก็โจทย์ต่างๆเหล่านั้นจะเป็นโจทย์ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กนักเรียนสำหรับประโยชน์ของเด็กเลยนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเด็กก็คือจะมีหน้าที่คือปฏิบัติตามที่เราบอกปฏิบัติตามที่เราสอนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเด็กจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราน้อยมากเด็กจะไม่กล้าพูดเด็กจะไม่กล้าคิดประโยชน์สำหรับเด็กเลยอย่างแรกเลยครับสิ่งเราเห็นคือรอยยิ้มรอยยิ้มของเขามาจากไหนมาจากเกิดการเรียนรู้พอเกิดการเรียนรู้เมื่อไหร่นั่นรอยยิ้มเกิดขึ้นหลังจากนั้นสิ่งที่เราเห็นต่อมาเลยคือความกล้ากล้าที่จะคิดคำว่ากล้าที่จะคิดคือเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยกล้าเพราะกลัวว่าสิ่งที่เขาคิดนั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ต่างจากครูมากจนเกินไปทำให้เขาโดนปิดกั้นความคิดแต่พอตอนนี้เขากล้าที่จะคิดกล้าที่จะคิดนอกกรอบกล้าที่จะนำเสนอเพราะก่อนหน้านี้การที่จะนำเสนอสำหรับเขาถือว่าน้อยมากแต่พอเราให้เขาคิดโดยกระบวนการคิดของเขาต่างๆทำให้เขากล้าที่จะนำเสนอนำเสนออะไรครับนำเสนอความคิดของเขาสร้างเป็นความมั่นใจในตัวเขาขึ้นมาเมื่อไหร่ที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองเขาก็จะที่กล้าที่จะนำเสนอโดยการนำเสนอนั้นไม่ต้องเป็นถ้อยคำทางวิชาการแต่เป็นถ้อยคำที่มาจากตัวเขาเองนั่นคือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั่นคือการเรียนรู้ของเขากระบวนการคิดของเขาที่เป็นลำดับขั้นตอนรวมถึงการนำเสนอของเขาที่เขากล้าที่จะนำเสนอมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ